ช่วงร้อยแปดเมนูวันนี้นะคะวุ้นยังอยู่กับเหล่าบรรดาเชฟจากงาน Bangkok Chef Charity สองพันสิบสาม นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขากำลังเตรียมอาหารให้วุ้นนะคะถึง ห้า เมนูด้วยกัน เขาจะทำอาหารหน้าตาเป็นยังไง และจะอร่อยขนาดไหน ตามเข้ามาเลยดีกว่า
That hasn't crossed your
ช่วงร้อยแปดเมนู สนับสนุนโดยโลซ่าพร้อม กับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก
Heartbeat a step, find it hard to catch my breath. Put this one to rest.
ตอนนี้เข้ามาอยู่ในครัวแล้วกับเชฟแอนโทนี Hello again and Chef Stefan นะคะ What do you cook for us today?
Uh, the dish we have is uh, the first course on the on the menu, and it's a, uh, a steamed uh, fresh Canadian lobster uh, with uh, pickled salsify.
Heartbeat a step, find it hard to catch my breath. Put this one to rest. Damned if I do and bored if I don't. No winners in this race when you're caught up in the chase.
เสร็จแล้ว lobster ของเราเดี๋ยวเราจะเอาไปกินแต่งสวยมากเลย แล้วก็น่าทานมากนะคะ มาอีก station หนึ่งนะคะ ก็เป็น Mark and Hyatt เอราวัณแล้วก็ Michael จาก เจ ดับเบิลยู Marriott นั่นเอง What do you cook for me today?
Today what we're going to do is make a salad of Alaskan crab.
อือฮึ
We're going to make what's called a wild sorrel coulis.
สวยมากนะคะ จานที่ สอง เสร็จแล้ว Thank you very much, you guys. I will taste outside.
No problem. Please enjoy.
<laughs> Thank you so much. ต่อไปนะคะก็จะเป็นเฟรดดี้จากคอลัดแล้วก็แฟรงค์นะคะจาก Shangri-La นั่นเอง Hello guys.
Hello, how are you?
What will you cook for me?
Yeah, today we have a special uh, foie gras
A burger.
cooked with a caramelized uh, daikon and a raspberry duck jus
อ่า โอเค
and onion confit on the top, yeah, to give you a balance of the, the flavor.
ว้าว โอเค ฟัวกรานั่นเอง
Et voilà, this is ready.
โอเค
It's ready to go.
เสร็จแล้วนะคะโฟกาของเรา Thank you so much for today.
My pleasure, yeah.
Thank you, thank you.
Never give yourself no
ต่อไปดีกว่านะคะ ก็เชฟปีแอร์จาก Grand Millennium สุขุมวิทนะคะ แล้วก็เชฟไมเคิลจากเชอราตันนั่นเอง โอเค we will start to cook right now.
Consommé ของเขาของเราเป็น double consommé เป็น consommé ที่ใช้เวลาสองวันทำครับผม
เป็นนกใช่ไหม
ไก่ฟ้าไก่ฟ้าจากเชียงใหม่ใช้ของการในหลวงนะครับวิธีต้มเราต้องใช้ไก่ทั้งตัวต้มกับผักกับหลายชนิดแล้วก็แล้วเชฟไมเคิลกับผมเราทำทัฟเฟิลเห็ดทัฟเฟิลคัสตาร์ด
ไก่ฟ้าเออ pheasant ใช่ใช่ Can I taste right now?
เชิญครับผม
อันนี้เป็นคัสตาร์ดทรัฟเฟิลนะคะ อืม อร่อยมาก Very good.
เสร็จแล้วค่ะ เมนูนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ
Double boil consommé
อืม
ไข่ฟ้า
ไก่ฟ้า
<laughs>
อยู่กับเชฟเออร์วินกับเชฟนอร์เบิร์ตแล้วนะคะทำอะไรคะทอดเนื้อ
เอาไหนเลยเอาเนื้อกำลังทอดมาเสร็จแล้ว อันนี้มันซอสอะไรไข่วัวที่
อ่า
smoke ที่ smoke
อะไรอ่ะ
อืม smoke smoke กันมาแล้ว
อุ้ยหอมมาก
Oh, I wish you would wear that dress. Going berry picking, so don't wear your best. But I know that.
เสร็จแล้วเนื้อจานสุดท้ายของเราเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยอาหารทุกอย่างเตรียมรอเราไว้ข้างนอกแล้ว พร้อมเสิร์ฟ
เนี่ยพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเสิร์ฟเลยนะคะจานสุดท้ายเดี๋ยวพี่เจี๊ยบรออยู่ข้างนอกเดี๋ยวไปเจอกันเลยค่ะ
เอาเลย
นี่คือเมนูทั้งหมดเลยที่จะอยู่ในงานด้วยใช่ไหมคะ
ยังค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนเดียวนะคะ จากทั้งหมดสิบ
นี่จริง
จาน แล้วยังมีอีก หก คานาเป้
ๆโอ้โห
คืองานคืนนั้นเนี่ย คือต้องล้างท้องกันมาเลยล่ะค่ะ
ก็ต้องอิ่มแน่นอน
ใช่ ต้องแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนี่แค่เป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้น
อืม ค่ะเมนูแรกให้เชฟอธิบายอีกทีว่าคือเมนูอะไรยังไง
อืม เมนูเมนูแรกเมนูแรกก็เป็นกุ้งจากกุ้งจากแคนาดา แล้วมี salsify แล้วมีอะโวคาโดก็มีวุ้นสับปะรด
โอ้ อืม เข้ากันกับเสาวรสที่เป็นแบบเยลลี่มากเลยเนาะ
เข้ากันมาก ใช่ค่ะ
เมนูต่อไปบ้างดีกว่าอันนี้ก็มีคืออะไรคะเมนูนี้
อันนี้เป็น ปู Alaskan king crab
อืม
ปูจาก阿拉สก้าที่เราก็
แบ่งกันนะพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวจะตัดให้
ไปดู
ขอบคุณค่ะ อืมอร่อยเนาะ
ตัวนี้อร่อยนะคะ อร่อยนะคะตัวนี้
เข้ากับปูเนาะเมนูต่อไปบ้างดีกว่า
เมนูต่อไปเนี่ย คุณหนูต้องชิมตัวนี้ค่ะ
เป็นซุปอันนี้เป็นซุปซุปใสซุปซุป consommé
มีทรัฟเฟิลด้วย
อันนี้มีทรัฟเฟิลก็เข้ามาพอดีใน summer มี summer truffle กับทรัฟเฟิลแล้วก็ไก่ฟ้าจากกรมการหลวงอ่ะไก่ฟ้าจากกรมการหลวงเรา
อืม รสชาติมัน strong มากเนอะแล้วอันนี้ก็เป็นคัสตาร์ดที่เขาใส่ทรัฟเฟิลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ คัสตาร์ดที่เขาใส่ทรัฟเฟิลด้วยแล้วมีผักเล็กน้อยอ่ะ แล้วมีทรัฟเฟิลเป็นแผ่นอีกกัน
อร่อยมากจริงๆอันนี้เชฟคะอย่างวัตถุดิบของเราเนี่ยก็จะนำเข้าด้วยแล้วก็มีของไทยด้วยใช่ไหมคะ
มีทั้งสองอย่างเหมือนในซุปที่นี้แบบ ไอ้ไก่ฟ้าก็เป็นของกรมการหลวงแต่ว่าไอ้ทรัฟเฟิลต้องนำเข้า
อืม ค่ะ ฟัวกรา
ฟัวกราตอนนั้นก็ต้องนำเข้าอยู่แล้วฟัวกรานี่ก็นำเข้าอยู่แล้วจากฟูจิ
เมนูนี้ สลับ
รู้สึกเป็น
อันนี้เป็นรูเจฟรานำเข้าจากฝรั่งเศสค่ะ
ยอม ยอมรับว่าเป็น
สดมากจริงเลยเนาะอันนี้เป็นเนื้ออะไรคะเชฟ
เนื้อนี่เนื้อเป็นเนื้อแวกิวจากออสเตรเลีย
อืม
แวกิวบาเจ็ตอันนี้เป็นนำเข้าแต่ผักที่เราเห็นอยู่ที่นี่อันนี้มาจากกรมการหลวงตัว white wine sauce อันนี้เป็น
ไวน์แดง
white wine sauce นี่เป็น
และอันนี้ก็เป็นไข่
เป็นไข่ไข่วัวที่ smoke ก่อนแล้วก็เราลวก
อืมทานกับ smoke ไข่วัว ไม่เคยทานที่ไหนมาก่อนเลยอ่ะ คือปกติเราก็จะทานเนื้ออย่างเดียว
อันนี้เป็นโบราณอันนี้เป็นอาหารโบราณนะมันเชฟกับคนโบราณอ่ะ
อืมอ่าเชฟก็เอา
ลูกก็ยังว่าพ่อโบราณอ่ะ
จริง
เรื่องอะไรก็บอกกันนี่แบบโบราณ
อร่อยลงตัวมาก ๆ เลย
ครับ
เนื้อไม่ผิดหวังอยู่แล้วสำหรับเชฟนอร์เบิร์ตนะคะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเมนูบางส่วนนะคะ จากงาน Bangkok Chef Charity นะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาทานอาหารดีๆ อร่อยๆ จากเชฟระดับประเทศอย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาร่วมงานนี้กันเยอะๆแล้วกันนะคะ มาช่วยกันทำบุญด้วยแถมยังได้ทานอาหารอร่อยนะคะโหไม่มีอะไรจะมีความสุขไปกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทั้งพี่เจี๊ยบ แล้วก็คุณนอร์เบิร์ตมากๆเลยนะคะ ที่มาแนะนำเมนูอร่อยๆให้เราได้ทานกันวันนี้นะคะ แน่นอนทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์โรซ่าคุณค่าจากธรรมชาติมามอบให้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่เจี๊ยบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และนี่นะคะคุณผู้ชมก็คือความสุขเล็กๆ น้อยๆจาก ร้อยแปด Living ที่วุ้นนำมาเสนอในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสุขจากการได้ทำบุญ ความสุขจากการได้ทำอาหาร แล้วก็ยังได้มีความสุขกับการได้ทานอาหารอร่อยๆด้วยนะคะ ความสุขเหล่านี้คุณผู้ชมก็สามารถสร้างเองได้ค่ะ ยังไงกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆกับ ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมแบบนี้นะคะ วันนี้วุ้นลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
Thought I would have let you know. Oh no.